สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่ยูโรปาลีกโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างสเปอร์สเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างโรม่าคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลาตี 3ตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามทอตตัมฮอสเปอร์สเตเดียม ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านเกอร์โกโบกา ตอนนี้ช่อง AI วิเคราะห์บอลสามารถเปิดระบบสมัครสมาชิกได้แล้ว หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ โดยจะมีอยู่ 3 ระดับคือระดับกองเชียร์ ระดับฮูลิแกน และระดับประธานสโมสร เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนันการเป็นสมาชิกของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นระดับไหนทางเราขอขอบคุณสุดหัวใจครับ ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอครับ กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านสเปอร์สความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 7 ของตารางคะแนนในลีกสเตท ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 13 ประตูเสีย 7 ประตู วันนี้สเปอร์สของกุนซืออังเก้ปอสเตโคกลูเพิ่งจะบุกเอาชนะแมนซิตี้มา 4-0 ในลีก เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะหมดสิทธิ์ใช้งานวิลเลียมแลงเชียร์หัวหอกดาวรุ่งวัย 19 ปีที่ติดโทษแบนรับ 2 เหลือง จากเกมกับกาลาตาซารายเช่นเดียวกับกุเยโมวิคาริโอที่เจ็บหนัก และต้องเข้ารับการผ่าข้อเท้าสมทบกับพวกมิกกี้ฟานเดเฟน คริสเตียนโรเมโร วินซงโอแดและริชาร์ลิซอน ซึ่งเด้งอยู่เดิมยกแพ็คคาดว่าปอสเตโคกลูเตรียมวางหมากให้เบรนแนนจอห์นสัน โดมินิกโซลันเก้กับติโมแวเนอร์เป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์ตามสู่ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนโรม่ากันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 20 ของตารางคะแนนในลีกสเตท ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 1 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 6 ประตูเสีย 8 ประตู วันนี้โรม่าของกุนซือคลาวดิโอรานิเอรีเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับนาโปลีมาสู่ประตูต่อ 1 ในลีก ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกเสียจากเอลดอร์โชมูโรดอฟดาวยิงเลือดอุซเบกิสถาน ซึ่งดิ้งยาวอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นขณะที่ขุมกำลังหลักรายอื่นๆ อยู่กันครบเครื่องคาดาว่า รานิเอรีเตรียมจัดทัพให้ปาโลดิบาล่าออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตาข่าย และใช้ลอเรนโซเปเลกรินีรับจ็อบหน้าต่ำคอยซัพพอร์ตเกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ สเปอร์สจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีม โดยเฟรเซอร์ฟอสเตอร์ อาชีเกร ราดูดรากูซิน เบนเดวี เดสตินี อูโดกี ลูคัสเบิร์กวัน โรดริโก เบนตันกู เจมส์แมดิสัน เบรนแนน จอห์นสัน โดมินิก โซลันเก้ ติโมเวเนอร์ โรม่าจะมาในระบบ 4-1-4-1 นำทีม โดยเมสวิล่า เซกิชเลิก จาลูก้า มันชินี โอบิเต เอนดิกา อังเกลโย มาติอัสซูเล่ มาดูโคเน ไบรอัน คริสตันเต นิโคลา ซาเลฟสกี้ ลอเรนโซ เปเลกรินี เปาโล ดิบาลา ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้ 4 นัดผลคือเจ้าบ้านสเปอร์สชนะ 2 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 12 ประตูเสีย 5 ประตู ในวันนี้เป็นแมตช์ที่ต้องยกให้เจ้าถิ่นสเปอร์สมีโอกาสเปิดรังเอาชนะสูงมาก เพราะพวกเขาเพิ่งจะบุกถล่มแมนซิตี้มาสดๆ 4-0 แบบโคตรเหนือความคาดหมาย แม้โอกาสจบสกอร์จะน้อยกว่ามาก และสถิติทุกอย่างเป็นรองเกือบทุกด้านแต่สิ่งที่พวกเขายังคงทำได้ดีเสมอคือเกมรุกที่เฉียบคม และใช้โอกาสไม่เปลืองจริงอยู่ที่นัดนี้มีแวว rotation สูงมาก แต่ระดับกุนซืออังเก้ปอสเตโคลขอบอกเลยว่าการผสมผสานตัวหลักกับกำลังเสริมทำได้ค่อนข้างลงตัวแม้จะพ่ายกาลาตาซารายไป 2-3 ในเกมล่าสุดบนเวทีนี้แต่สิ่งที่แย่กว่าพวกเขาเยอะก็คือทีมเยือนโรม่าที่ประชัย 3 จาก 4 นัดในทุกรายการแบบไม่ชนะใครและโดนถลุงแนวรับยับเยินร่วมๆ8ตุงเรียกว่าเกมรุกพยายามแล้วแต่เกมรับอย่างเป็นจุดอ่อนหลักสำคัญที่ต้องแก้กันอีกเทียบดูทรงแล้ว หากต้องเจอกับเกมรุกที่ความเร็วจัดจ้านและเฉียบคมน่าจะรอดยากอีกตามเคย เปอร์เซ็นต์ที่สเปอร์สจะชนะอยู่ที่ 75% เปอร์เซ็นต์ที่โรม่าจะชนะอยู่ที่ 10% และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15% จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าสเปอร์สเปิดบ้านชนะโรม่าไปด้วยประตู 2-0 มาต่อกันในคู่ของไฮเดนไฮม์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเชลซีซึ่งแข่งกันในรายการยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามวอยอารีนา ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านเซดาโกซูบูยุกเรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านไฮเดนไฮม์ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 6 ของตารางคะแนนในลีกสเตท ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 1 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 4 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 6 ประตูเสีย 11 ประตู วันนี้ไฮเดนไฮม์ของกุนซือแฟรงค์ชมิดเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับเลเวอร์คูเซ่น 2-5 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งน่าเสียดายที่จะไม่สามารถใช้งานมาวินปีแอรินเกอร์ดาวยิงตัวเก่งที่เจ็บ และต้องพักยาวอย่างน้อย 2-3 เดือนเช่นเดียวกับโทมัสเคลเลอร์ที่กำลังอยู่ในขั้นตอนเร่งฟื้นฟูสภาพความฟิตคาดว่าชมิดเตรียมวางหมากให้เซอร์ลอดคอนเต้มาทิอัสฮอนซักกับพรวานเนอร์ผนึกกำลังกันล่าสกอร์ในแดนหน้าและใช้เลนนามาโลนี่ปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางตามสู่ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเชลซีกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ1ของตารางคะแนนในลีกสเตท ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 12 ประตูเสีย 5 ประตู วันนี้เชลซีของกุนซือวินเซนโซ มาเรสกาเพิ่งจะบุกเอาชนะเลสเตอร์2-1ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกเสียจากริสเจมส์วิงแบ็กตัวเก่งที่เจ็บยาวและต้องพักรักษาตัวอีกนาน ส่วนทางด้านของมาโลกุสโตที่ป่วยและถูก drop ในเกมลีกล่าสุดก็น่าจะหายทันเป็น option ในเกมนี้ได้คาดว่ามาเรสกาเตรียม rotation ให้มาร์กิยูออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตาข่าย และใช้ไทริกจอร์ด คริสโตเฟอร์เอ็นกุนกุนกูกับชาวเฟลิกเป็น3แดนกลางคอยคุมจังหวะอยู่ด้านหลังตามระเบียบ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ไฮเดนไฮม์จะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยเควิน มุลเลอร์ โอมาตราโอเร พาทริก มาอินกา เบเนดิก กิมเบอร์ โยนัส โฟเรนบัค นิคลาส ดอต เลนนาร์ด มาโลนี ยาน ชอปเนอร์ เซอร์ลอด คอนเต้ มาทิอัส ฮอนซัก พอนวานเนอร์ เชลซีจะมาในระบบ 4-5-1 นำทีม โดยฟิลิป เกนเซน อักเซริซา เบอร์โนบาเดียลชิล โตซิน อาดาราบิโย เรนาโต ไวกา มอยเซส ไซเซ่ ไทริกจอร์ด คริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกุนกู ชาฟเลอร์ มีไคโลมุดริก มาร์กิยู ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนและเกมนี้เป็นนัดแรกที่พบกัน จริงอยู่ที่ทีมเยือนเชลซีของกุนซือวินเซนโซ มาเรสกาจะผลงานไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าที่ควรจะเป็นแต่ช่วงหลังกับเกมที่ควรจะทำได้พวกเขาก็สามารถปิดจ็อบได้อย่างไม่แย่นักทั้งบุกเจ้าแมนยู1-1 บุกถล่ม FC โนอา8-0 เปิดรังเสมออาร์เซนอล1-1 และบุกเอาชนะเลสเตอร์2-1 ซึ่งต้องยอมรับว่าผ่านเกมยากๆมาได้เกือบจะสวยงามแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเกมรุกที่โหดจัดประหลัดบอกตัดสลับกลับมาที่เจ้าถิ่นไฮเดนไฮม์ซึ่งงอผลงานตลอด 5 นัดท้ายทุกรายการประชัยเลเท4นัดและโดนถลุงตาข่ายตายอนาถกว่า 11 ตุงแน่นอนว่าเกมรับยุ่ยจนต้านทานเกมรุกของคู่แข่งในระดับใกล้เคียงหรือสูงกว่าไม่ไหวเลย เปอร์เซ็นต์ที่ไฮเดนไฮม์จะชนะอยู่ที่ 15% เปอร์เซ็นต์ที่เชลซีจะชนะอยู่ที่ 70%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าไฮเดนไฮม์เปิดบ้านแพ้เชลซีไปด้วยประตู1-3 มาต่อกันในคู่ของมิดทิแลนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งแข่งกันในรายการยูโรปาลีกเรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านมิดทิแลนด์ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 13 ของตารางคะแนนในลีกสเตท ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 1 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 4 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 2 ประตูเสีย 9 ประตู วันนี้มิดทิแลนด์น่าจะพอเรียกความมั่นใจกลับมาได้ หลังจากที่นัดล่าสุดลูกทีมของโทมัสเบิร์กกลับมาคว้าชัยชนะได้อีกครั้งในรอบ 5 นัดเลยทีเดียวขณะที่ความพร้อมมีข่าวดี คือจะกลับมาได้ตัวคริสเตียนโซเรนเซนกองหลังตัวเก่าหายป่วยกลับมาลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทันที ส่วนเกมรุกต้องย้ำว่าจะเป็นผู้เล่นเซตเดิมจากนัดที่แล้วลงบู๊ต่อเนื่อง โดยมีอดัมบุกซาที่นัดล่าสุดยิงประตูได้รอเป็นเดอะแบก มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนแฟรงก์เฟิร์ตกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 4 ของตารางคะแนนในลีกสเตท ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 5 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตูเสีย 10 ประตู วันนี้แฟรงก์เฟิร์ตผู้มาเยือนจากเยอรมันผลงานถือว่าร้อนแรงแบบต่อเนื่อง ด้วยการเข้าวินมา 5 นัดซ้อน รวมทุกถ้วยเข้าไปแล้ว ขณะที่ความพร้อมก่อนออกไปเยือนดิโน่ท็อปเมลเลอร์มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆ ซึ่งไม่มีผลต่อการจัดทัพอยู่แล้ว คาดว่านัดนี้อาจจะมีการปรับทัพบางส่วนที่ชัดๆ ก็คือตรงกลางที่จะหันมาใช้งานของฮุโกลัสสันและแข้งตัวรุกอย่างชานอูซุน 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ มิดทิลแลนด์จะมาในระบบ 4-3-3 นำทีมโดยเอลิสโอลาฟัน เคแวงเอมบาบู อุสมาเนดิยาว คริสเตียนโซเรนเซน โยเอลแอนเดอร์สัน เดนินกัสติโล เอมิลิโนมาติน โอลิเวอร์โซเรน โอลิเวอร์ไบสคอฟ อดัมบุกซา มิเกลครูเกอร์ยอนเซน แฟรงก์เฟิร์ตจะมาในระบบ 4-4-2 นำทีม โดยเควินทรัป นามดี้คอลลิน โรบินคอก ตูต้า อาตูทีอาเธอร์ อันกาคอฟ ฮูโกลาสัน มามูดาฮูด มาริโอเกอร์เซอร์ โอมามา ชานอูซุน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนและเกมนี้เป็นนัดแรกที่พบกัน มั่นใจว่าเกมนี้แฟรงก์เฟิร์ตบุกมาหวังชัยชนะอย่างไม่ต้องสงสัย เนื่องจากชั่วโมงนี้กำลังโชว์ฟอร์มได้แบบสวยหรูสุดๆ จากการเข้าวินเหนือคู่แข่งมา 5 นัดซ้อน ยิ่งในรายการนี้ตามหลังจากฝูงเพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้นยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าแมตช์นี้ต้องงอเอาชนะสถานเดียวล่ะครับ ต่างกับมิดทิลแลนด์เจ้าบ้านที่ผลงานจัดว่าย่ำแย่เหมือนเดิม ด้วยการแพ้ไปมากถึง 4 จาก 5 นัดท้ายที่ลงเตะด้วยกันมองดูแล้ว การเปิดบ้านในวันนี้มีแววคาบ้านสูงเลย เปอร์เซ็นต์ที่มิดทิลแลนด์จะชนะอยู่ที่ 15% เปอร์เซ็นต์ที่แฟรงก์เฟิร์ตจะชนะอยู่ที่ 70%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่ามิดทิลแลนด์เปิดบ้านแพ้แฟรงก์เฟิร์ตไปด้วยประตู 2-0 และคู่สุดท้ายในวันนี้เป็นคู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างโบโดกิม ซึ่งแข่งกันในรายการยูโรปาลีก เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 15 ของตารางคะแนนในลีกสเตท ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 12 ประตูเสีย 4 ประตู วันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซือรูเบน อโมริม เพิ่งจะบุกเจ้าอิปสวิชมา 1-1 ในลีก เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึก ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกเสียจากเลนี่โยโร วิกเตอร์ลินเดเลฟกับแฮร์รี่แม็กไกวร์3แข้งเดี้ยงหน้าเดิม ซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวยกเข่งคาดว่าอาโมริม เตรียมวางหมากให้มาร์คัสแรดฟอร์ดออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้บรูโน่แฟร์นันเดสกับอเลฮานโดรกานาโชเป็น2กลางรุกคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังเหมือนเช่นเคย มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนโบโดกิมกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 12 ของตารางคะแนนในลีกสเตท ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 10 ประตูเสีย 10 ประตู วันนี้โบโดกิมของกุนซือเคยทิวคนุเซนเพิ่งจะบุกเอาชนะออสมา 2-0 ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งจะไม่มีชื่อดาดินบาซี ซามูเอลราคอสกี้ กาอูเต้เวติก และซีวสไคเดเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงค้างสต็อก ซึ่งยังไม่หายดียกแพ็คคาดว่าคนุเซนเตรียมจัดทัพให้อันเดรสเฮลเมอร์เซน เยนเฮาเก้และฟิลิปซิงเกอร์นาเกิลผนึกกำลังกันล่าตาข่ายในแดนหน้าตามระเบียบ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทีม โดยอันเดรโอนา นุสเซมัสราอุย มัตไทสเดลิก ลุกชอ อามัดดิยันโล คอบบี้เมนู มานูเอล อูกาเต ดิโอโกดาโล บรูโน่ แฟร์นันเดส อเลฮานโดนกานาโช มาร์คัส แรดฟอร์ด โบโดกิมจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีม โดยนิกิต้าไฮกิน เฟรดริกสโยโวน วิลลาดนิลเซน โอดินบิยอตุฟ เฟรดริกบิยอคาน ฮาคอนเอฟเยน พาทริก อุนริกซอนเซน อันเดรสเฮลเมอร์เซน เยนเฮาเก ฟิลิปซิงเกอร์นาเกิล ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนและเกมนี้เป็นนัดแรกที่พบกัน แมตช์นี้เชื่อว่าลูกทีมของรูเบน อาโมริม จะรวมใจกอดคอกันเปิดรังไล่ยำคู่แข่งได้ไม่ยากนักแม้ล่าสุด ในลีกจะประเดิมด้วยการบุกเจ้าอิปสวิช1-1 ทั้งที่ออกนำไวเพียงไม่ถึง2นาทีแต่ก็เซฟผลที่ต้องการไม่ได้อย่างไรก็ดีนัดนี้กับการได้บู๊ในโอลด์แทรฟฟอร์ดน่าจะพอดึงความมั่นใจกลับมาได้อีกครั้งแถมนัดนี้มีขุมกำลังต่างๆก็อาจจะมีซึมซับระบบการเล่นใหม่ได้มากขึ้นกว่าเดิม ประกอบกับทีมเยือนโบโดกลิม ที่อาการยังน่าเป็นห่วงแม้ล่าสุดจะปลดล็อกเอาชนะออสมาได้2-0 ก็จริงแต่ก่อนหน้านั้น4เกมไทยกูเวที่กลับไม่ชนะใครเลยทำได้แค่เสมอ2แพ้2และโดนถลุงแนวรับยับเยินร่วมๆ10 ตุงท่วนดูจากสภาพแล้ว หากต้องเจอกับแนวรุกที่ตอนนี้กำลังกระหายน่าจะไม่รอดพ้นความยับเยินที่ต้องเผชิญแน่ เปอร์เซ็นต์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะอยู่ที่ 80% เปอร์เซ็นต์ที่โบโดกิมจะชนะอยู่ที่ 10%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 10%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะโบโดกิมไปด้วยประตู3-0 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับหวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ